หมูอูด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  มันนอน อูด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  อันนี้คือยามเฝ้าหมู <laughs> ขอเป็นยามหน้าบ้านเธอ จะขอเป็นยาม โอ้มะม่วงดกดก อันนี้แก้วมังกร โอ้ กำลังออกลูก มีคุณหอยด้วยหอยเยอะเยอะ